มลวงศ์วัฒน์ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎรค่ะ วันนี้จะขอแถลงข่าวเกี่ยวกับรายงานผลการศึกษาเรื่อง สภาพปัญหาและแนวทางการส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยค่ะ นับตั้งแต่อดีตกลุ่มชาติพันธุ์มีความหลากหลายและตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่ครอบคลุม 67 จังหวัด มีทั้งหมด 56 กลุ่ม และมีประชากรรวมประมาณ 6,100,000 คนค่ะ แต่กฎหมายไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการด้านป่าไม้ ล้วนไม่คำนึงถึงการมีอยู่ของชุมชนบนพื้นที่สูง ชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่า และชุมชนชาวเลที่ดูแลและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติมาหลายชั่วอายุคน ขาดกระบวนการมีการส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ร่วมกับป่าชุมชนที่ดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากป่า จึงทำให้กฎหมายเหล่านี้มีผลกระทบเชิงลบต่อชุมชนค่ะ จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องยับยั้งการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ที่คุกคามต่อวิถีชีวิตตามจารีตประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์หรือชนเผ่าเมืองและชุมชนอื่นๆ พร้อมไปกับการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมผูกพันไว้และผลักดันให้เกิดการปรับแก้กฎหมายของรัฐให้สอดคล้องโดยเร็วค่ะ จากการพัฒนาที่ผ่านมาชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์หรือชนเผ่าพื้นเมืองไม่มีโอกาสร่วมในการวางแผนและดำเนินการพัฒนาชุมชนและทรัพยากรธรรมชาติของตนเอง อีกทั้งยังได้รับผลกระทบเชิงลบจากแผนการพัฒนาเหล่านี้มาโดยตลอด อันนำมาซึ่งปัญหาสังคมหลายด้าน อย่างไรก็ตาม มีตัวอย่างของชุมชนที่สามารถจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ภูมิปัญญาตามประเพณีของตน และเมื่อมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2553 ในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเล และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2553 ในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงที่เปิดโอกาสให้ชุมชนพัฒนาพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษ โดยการพัฒนาชุมชนบนพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีของตน ชุมชนที่เข้าร่วมเกิดความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง ในการจัดการตนเอง ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นที่ยอมรับของนานาชาติค่ะ ต่อมา ในแผนการปฏิรูปประเทศที่ได้กำหนดให้มีการพัฒนากฎหมายส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์ขึ้นโดยมีศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์กรมหาชนซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการระดมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการยกร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งในขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการยกร่างโดยเน้นมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียฝ่ายต่างๆจึงมีแนวคิดในการนำเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวได้แก่ร่างพระราชบัญญัติสภาชนพื้นเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยพ.ศ.และร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พ.ศ.ให้บูรณาการเป็นฉบับเดียวกันโดยผสมผสานบทบาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐที่มีหน้าที่ส่งเสริมและคุ้มครอง เข้ากับกิจการของสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยตามหลักการของการจัดการตนเอง ซึ่งจะเอื้อให้เกิดการประสานสอดคล้องไปกับพันธกรณีระหว่างประเทศที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมผูกพันด้วยและที่สำคัญคือการดำเนินงานของสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยจะส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาศักยภาพในด้านจัดการตนเองได้ตามความต้องการอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล คณะกรรมาธิการได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นจึงได้ศึกษาควบคู่ไปกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรจากการพิจารณาศึกษาสภาพปัญหาและแนวทางการส่งเสริมการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยเห็นว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่สื่อสารสร้างความเข้าใจอันดีอย่างต่อเนื่องระหว่างรัฐกับกลุ่มชาติพันธุ์คณะกรรมาธิการมีข้อสังเกตดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่ 1 รัฐบาลควรมีการเร่งรัดให้มีมาตรการ ให้มีการตราร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ ข้อที่ 2 ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรควรมีการพิจารณาบูรณาการร่างพระราชบัญญัติที่เกิดขึ้นใหม่ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เข้ากับมติคณะรัฐมนตรีว่าด้วยการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเลเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2553 และมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 1 สิงหาคม 2553 เรื่องแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงและพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ข้อสังเกตข้อที่ 3 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้ควรปฏิบัติตามมติครม.นะคะเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 เรื่องแนวนโยบายการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงและชะลอการดำเนินคดีกับประชาชนนะคะอันเป็นผลมาจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติป่าชุมชนปีพ.ศ.
2562 พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 ที่จะส่งผลกระทบ ต่อชีวิตและความเป็นอยู่วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์โดยตรงค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะกองทัพบกควรติดต่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างต่อเนื่องต่อบุคคลกลุ่มชาติพันธุ์ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 เรื่องนโยบายการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ ทั้งกลุ่มผู้ร่วมพัฒนา ชาติไทยนะคะและกลุ่มกองร้อยชาวเขาอาสาสมัครค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อสังเกตก็คือกระทรวงมหาดไทยต้องเร่งรัดกระบวนการทางสัญชาติไทยให้รวดเร็วและทั่วถึงในกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อให้เข้าถึงสิทธิการศึกษาสิทธิรักษาพยาบาลสิทธิผู้สูงอายุสิทธิผู้พิการตลอดจนการออกเอกสารรับรองสิทธิตัวบุคคลให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ต่อไปนะคะจะขอเชิญ ท่านประธานอนุคณะกรรมาธิการกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ มีในเรื่องการแถลงเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผมในฐานะ กรรมาธิการคนหนึ่ง ในฐานะ ผู้แทนราษฎรจากกลุ่มชาติพันธุ์ ได้ขอ ทำความเข้าใจและอธิบาย ว่าที่ผ่านมานะครับ ไม่มีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ อยู่ในกรรมาธิการ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ สภาผู้แทนราษฎรไทย มีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์บรรจุไว้ในคณะกรรมาธิการซึ่งหนึ่งใน 35 ชุดกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และครั้งนี้นะครับก็ได้ เป็นการศึกษาแม้ว่าที่ผ่านมาได้มีการศึกษาปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์มาพอสมควรแล้วแต่ครั้งนี้นะครับนับเป็นครั้งแรกที่สภาผู้แทนราษฎร ของประเทศไทย ได้ศึกษาและหาแนวทางแก้ไขเป็นรูปเล่มครั้งแรกนะครับ บรรจุไว้ใน กรรมาธิการและจะนำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อได้มา ศึกษาและถกเถียงอภิปรายกันประเด็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ แน่นอนแล้วประเทศไทยมีทุกกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ นี่คือการศึกษาของกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่เปราะบางนะครับที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ เข้าไม่ถึงสาธารณูปโภคและปัญหาต่างๆสิทธิต่างๆความเหลื่อมล้ำความเปราะบางของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ถูกรวบรวมและศึกษาเป็นระบบอยู่ในรูปเล่มการศึกษาอยู่ในเล่มนี้หมดก็ทุกท่านนะฮะทั้ง กรรมาธิการทุกท่านและอนุทุกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิต้องขอขอบคุณที่ ทุกท่านณที่นี้นะครับและที่มีส่วนในการ ทำให้การศึกษารูปเล่มนี้หวังว่า รูปเล่มที่เราได้ศึกษาและบันทึกไว้ในสภาผู้แทนราษฎร ในคณะกรรมาธิการชุดนี้จะเป็นประโยชน์ กับทุกหน่วยงานและเป็นคัมภีร์ในการ ศึกษาและแก้ปัญหาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์และจะเป็นการพัฒนา ให้กับประเทศชาติของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ขอขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่าน สุรพงษ์กองจันทึกซึ่งท่านได้เป็นผู้หนึ่งที่ ศึกษาพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และท่านเป็นนักกฎหมายที่มีความรอบรู้ด้านนี้และเป็นเลขาของชุดอนุกรรมาธิการชุดนี้ครับก็เชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมสุรพงษ์กองจันทึกนะครับเลขานุการของคณะอนุกรรมการด้านกลุ่มชาติพันธุ์นะครับและเป็น ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการด้วยนะครับ เรียนอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ทาง สภานะครับได้ตั้ง คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์แล้วนะครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาในเรื่องเหล่านี้นะครับช่วงระยะเวลาปีกว่าที่ผ่านมาเราลงพื้นที่กันหลายพื้นที่มากทั้งภาคเหนือภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้ด้วยนะครับไปดูชาวเลดูชาวมันนิขุนง้อป่าด้วยจากการเก็บรวบรวมข้อมูลของเราทั้งหมดครับทั้งจากชาวบ้านเองกลุ่มชาติพันธุ์เองคุยกับนักวิชาการคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานเกี่ยวข้องด้วยนะครับนำมาสู่การทำรายงานนะครับ ฉบับนี้นะครับคือรายงาน ผลการพิจารณาศึกษาเรื่องสภาพปัญหาและแนวทางส่งเสริมการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทย ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดนี้นะครับนำสู่การที่เราคิดว่าจำเป็นต้องทำเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก คือเราต้องมีกฎหมายกลุ่มชาติพันธุ์โดยตรงซึ่งในรัฐธรรมนูญปี 2560 ครับในมาตรา 70 เป็นครั้งแรกครับที่บัญญัติหน้าที่ของรัฐไว้ที่จะต้องเข้าไปดูแลกลุ่มชาติพันธุ์นะครับการดูแลที่เป็นรูปธรรมจำเป็นต้องมีกฎหมายลูกนะครับในระดับพรบออกมาที่จะดูแลเรื่องเหล่านี้นะครับรัฐเองก็ได้มอบให้ศูนย์วิทยาสิรินธรนะครับในการยกร่างแต่ก็เรียนตามตรงครับว่าเป็นไปอย่างเชื่องช้าคณะกรรมาธิการเราก็ไปศึกษามาแล้วเราก็มีข้อเสนอแนะที่จะเร่งรัดในเรื่องเหล่านี้นะครับตอนนี้ครับคณะกรรมาธิการได้ยก ร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ขึ้นมาแล้ว นะครับหลังจากได้ฟังปัญหาความต้องการของพี่น้องเรามา ส่วนหนึ่งนะครับ และในวัน เสาร์อาทิตย์นี้ครับ 7 8 9 พฤศจิกายนนี้นะครับ คณะกรรมาธิการเราจะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงราย เพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ครับว่าท่านมีความคิดเห็นในเรื่องร่างพรบนี้อย่างไรมีข้อเสนอแนะอย่างไร เพื่อนำสู่การปรับปรุงร่างพรบเหล่านี้ ให้ตรงกับความต้องการตรงกับปัญหาแท้จริงของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปนะครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมี นักข่าวในพื้นที่เชียงรายนะครับ วันที่ 7 นี้นะครับ 10 โมงนะครับ ที่โรงแรม นะขออนุญาตเดี๋ยวมาดูกันภายในครับผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับภูวดลนะครับแรมภูวดลนะครับ ก็มาร่วมได้แต่ 10 โมงถึงประมาณบ่าย 4 โมงนะครับก็เราก็เชิญทุกกลุ่มชาติพันธุ์มาเพื่อจะเสนอความเห็นให้กับเรานะครับ
สุนีชัยรัตน์นะคะเป็นอนุกรรมาธิการ คืออยากจะชี้ให้เห็นว่า ร่างกฎหมายเนี่ยมี3ฉบับ ถ้าเราฟังให้ดีนอกจากศูนย์มนุษยวิทยากำลังร่าง แล้วก็ร่างที่ของอนุกรรมาธิการซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรายังมีร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งท่านสื่อมวลชนจะจำได้ว่าทุกปีเนี่ยจะมีเรื่องราวของสภาชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ด้วย อันนี้ก็จะเห็นภาพว่าเป็นการเรียกร้องว่าขอให้ทาง เมื่อรัฐบาลและรัฐสภาจะพิจารณาร่างกฎหมายเนี่ยให้นำ3ร่างนี้เนี่ยไปบูรณาการด้วย เพราะว่ามันเป็นกลไกที่ชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยได้ดำเนินการมาแล้วก็มีบทเรียนร่วมด้วย แล้วก็มีตัวกฎหมายซึ่งยื่นเสนอต่อรัฐบาลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คืออยากจะเสริมตรงนี้ว่าเป็นกลไกที่มีความสำคัญมาก แล้วก็จะทำให้ร่างกฎหมายของรัฐเนี่ยสมบูรณ์ แต่ยังไงก็ตามจุดประสงค์สำคัญก็คือทำยังไงจะเร่งให้กฎหมายนี้เนี่ยได้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเลยโดยนำทั้ง3ร่างเข้าไปด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นปัญหาที่มีมายาวนานมาก และเขาก็มีสิทธิ ความเสมอภาคที่เราต้องส่งเสริม และอยากให้ทุกท่านนักข่าวเป็นกระบอกเสียงให้กลุ่มชาติพันธุ์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ